ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ น้องเล็กสวีเดนจ้ะ มื้อนี้ก็ไปตกปลาจ้ะ ต่อจาก อ่า ต่อจากคลิป คลิปก่อนที่ว่าหนูเฮ็ดไปเนาะจ้ะ คลิปก่อน บาดนี้เตรียม เตรียมตัวเสร็จแล้วจ้ะ เพราะว่าถ้า ถ้าหนูสิเฮ็ดคลิป คลิปอันเดียวเลยมันก็สิยาวโพดน่ะจ้ะ หนูก็เลย โอเค จบแค่คลิปนั้นก่อน แล้วก็มื้อนี้ก็หนูสิมา หนู หนูสิมาเฮ็ดคลิป อ่า ไปตกปลาจ้ะ ไปตกปลากันจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน อ่า น้องเล็กก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน แล้วพ่อใหญ่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ ก็เลยสิไปตกปลาพักผ่อนกันจ้ะ ตกปลาก็บ่รู้ว่าหนูสิตกได้บ่ได้ <laughs> จ้ะ ไปยามใด ไปยามใดตก ตกได้แต่ตัวน้อยน้อยจ้ะ อยากได้ตัวใหญ่ใหญ่คือจั่ง คือจั่งเพิ่น เพิ่นตกอยู่ อยู่ อยู่ใน อ่า อิหยังเกาะ YouTube ที่หนูเห็นน่ะจ้ะ อยากได้ตัวใหญ่ใหญ่จั่งซั้นแหมจ้ะ บ่รู้ว่าสิ บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้จ้ะ ถ้าไปเบิ่งนำกันแล้วก็ เอ่อ จากนี้ไปถามว่าไกลบ่ว่าติจ้ะ ประมาณสาม สามชั่วโมงได้จ้ะ ขับรถ มันอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่งเนาะจ้ะ อีกเมืองเมืองหนึ่ง เตรียมตัวแล้วแล้วจ้ะ ถ้าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่งกินกาแฟอยู่จ้ะ ทางนี้เสร็จแล้ว โอ้ กินข้าวก็ กินข้าวก็แล้วแล้วจ้ะ พ่อใหญ่บ่กินจ้ะ แล้วแต่ อันนี้กองทัพเดินด้วยท้องจ้ะ ย้านหิวข้าว แต่มันก็มี มี มีของเตรียม เตรียมไปแคมปิงอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าก็รองท้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่ามื้อนี้ว่าน้องเล็กสิได้ไอ้ น้องเล็กสิได้ปลาบ่จ้ะ ไปเบิ่ง ไปเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ แล้วก็น้องเล็กก็ฝาก ฝากขอบคุณ อ่า อ่า มา มาขอบคุณทุกๆคนที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะ ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์กันมา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมทุกๆคนนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันว่าน้องเล็กสิได้บ่จ้ะ โอเคจ้ะ เดินทาง เดินทางไปตกปลากันจ้ะ เกือบลืมกระดาษทิชชู่จ้ะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าเธอ เธอ เธอลืมหยังบ่ว่าซั่น ต้องกระดาษทิชชู่ไปนำจ้ะ ติด เอ้า ใหญ่มาแล้ว ไปกันจ้ะพี่น้อง ไป จอดเติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันจ้ะ กับพ่อใหญ่ไปซื้อไอศครีมมาให้กิน ไอติม ไอติมพี่น้องจ้ะ กินไอติม ยังบ่เคิ่งทางเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ยังบ่เคิ่งทางอยู่ อ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เขาไปซื้อไอติมจ้ะฮ้อน มันฮ้อนคักหลายพี่น้องกับเติมน้ำมันจ้ะ เดี๋ยวเดินทางต่ออีกจ้ะ <laughs> โอ้ยเที่ยสิฮอดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้เบิ่งทรงไอ้เบิ่งทรงแดด แดดคัก แดดคักอีหลีจ้ะ <laughs> ไปเดิน เดินทางต่อจ้ะพี่น้อง <laughs> ไอติมไอติมพี่น้อง เป้ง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 ไอติมพี่น้อง แก้ฮ้อนจ้ะ <laughs> เดินทางต่อจ้ะ อืมแซ่บแซ่บ <laughs> เดินทางต่อจ้ะ แคมปิ้ง แคมปิ้งหม้องเขาเจ้าเอามาเช่าตกปลาจ้ะมื้อนี้ เขาเจ้ากำลังสร้างใหม่อีก มาถึงแล้วจ้ะแต่ยังทันได้กำลังหา หาเจ้าของแคมปิ้งอยู่สิไปจ่ายค่าไอ้จ่ายค่าตกปลา มาถึงหม้องแล้วจ้ะพี่น้อง มาถึงหม้องแล้วแต่ว่าไอ้หา หาเจ้าของแคมปิ้งหาเจ้าของไอ้สถานที่ยังบ่พ้อสิไปจ่ายค่าตกปลาจ้ะ จักเพิ่นไปไสขี่รถอ้อมอยู่สอง สองรอบสามรอบแล้วจ้ะ ยังบ่เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่ <laughs> อืม จ้ะ จ้ะ โอเคจ้ะ เอ่อ พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวไปนำหาก่อน ไปนำหาเจ้าของไอ้สถานที่เพิ่นก่อน คันซั้นเราก็ตกปลาบ่ได้จ้ะพี่น้อง ต้องจ่ายค่าสถานที่เพิ่นก่อนจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาใหม่จ้ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องหม้องตกปลา ถึงแล้วถึงแล้วที่ตกปลา โอ้ยเห็ดแหม พี่น้องเห็ด หม้องตกปลาจ้ะฮอดแล้ว สิได้ไปเปลี่ยนชุดจ้ะพี่น้อง ไปใส่ชุด <laughs> ใส่ชุดใส่ชุดเปลี่ยนชุดจ้ะ ตกปลาได้เวลาตกปลาแล้วจ้ะ <laughs> มาซอยลุ้นกันจ้ะว่า น้องเล็กสิได้ปลาบ่จ้ะ <laughs> เปลี่ยนชุดกันจ้ะ ปลาบ่กินเหยื่อเลยพี่น้อง <laughs> ปลาบ่กินเหยื่อเลย ยังทันได้ปลาจักโตอยู่จ้า Oh, he have the fish already. I have nothing. Wow. Lovely. ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มื้อ มื้อนี้ มื้อนี้ไอ้หนู หนูบ่ได้ปลาจักโตเลยจ้ะ บ่ได้ปลาจักโต มี มี มีพ่อใหญ่ได้จ้ะ พ่อใหญ่ได้ปลาสองสามโตจ้ะ แต่หนูบ่ได้จักโตเลย <laughs> เป็นมื้ออิหยังบุบ่ได้เลย ปกติแล้ว ปกติแล้วอากาศจั่งซี้น่ะ หนูจะได้อยู่นะ หนูจะได้อยู่แต่บ่ได้เลยจ้ะ แต่ว่า แต่ว่านี่ก็ อ่า ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าแล้ว หนึ่งทุ่มกว่าก็ยังทันได้กลับบ้านดอกจ้ะ ทันได้กลับบ้าน แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยหนูสิไปตก หนูสิไปลองตกไอ้ฝั่งนี้อีกอยู่ บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าสิจั่งใด แต่ว่ายังบ่ยอมแพ้จ้ะ ยังบ่ยอมแพ้ สิสู้ต่อไป สู้ต่อไปอีกอยู่จ้ะ เบิ่ง โอ๊ย อึดอัด อึดอัดพี่น้อง อึดอัดหลายสุดจ้ะ กินข้าวหัวแต่อิ่มว่างหั้นจ้ะ พากันไอ้ พากันไอ้ ไอ้ไปนั่นเสร็จแล้วก็มาพัก พักกินข้าวจ้ะ เฮ็ดคล้ายๆแคมปิงเนาะจ้ะ กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้ว อาหารกระป๋องล่ะพี่น้อง อาหารกระป๋องจ้ะ <laughs> อาหารกระป๋องกินง่ายๆจ้ะ กินง่ายๆ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินเสร็จแล้วเลาล้าง เลาล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้ว เลาก็บอกว่า เออ เจ้านั่งพักก่อนเด้อว่าซั้น เดี๋ยวข้อยไปตกทางพี้ก่อนว่าซั้น เลามันแหล้วจ้ะ เลาได้ หนูบ่ได้ โอ้ยยุงก็เริ่มหลายแล้วจ้ะยุงเริ่มหลายแล้วอากาศเพราะว่ามันอยู่ในป่าเนาะจ้ะพี่น้องได้ยินเสียงไอ้ได้ยินเสียงน้ำตกบ่จ้ะเสียงน้ำน้ำไหลแล้วก็มีมีผู้บ่าวน้อยสองคนตกอยู่ทางพู้นจ้ะผู้บ่าวน้อยอยู่ทางพู้นจ้ะแต่พวกหนูตกพวกหนูตกทางพี้แล้วก็ย่างย่างไปทางพี้จ้ะแต่ว่าอ่าแดดแดดแดดมันคักโพดปลาก็เลยบ่ค่อยปลาก็เลยบ่ค่อยขึ้นปานใดจ้ะแต่ว่าแต่ว่านี่กำลังไอ้อ่าอากาศกำลังเย็นเย็นแล้วเดี๋ยวปลาก็สิขึ้นมาจ้ะโฮ้ยขี้ร้ายได้จักโตก็ไคเนาะจ้ะเนาะบ่ได้จักโตแหมโอ๊ยวันนี้น้องเล็กไม่ได้ปลาสักตัวเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะอ่าน้องน้องเล็กก็มามาบอกทุกคนจ้ะมามาขอบคุณเข้ามาขอบคุณนำจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆน้องเล็กน้องเล็กขอบคุณหลายๆที่ว่าเข้ามาเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อ่าวิดีโอนี้คลิปนี้อ่าน้องเล็กก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพราะว่ามันเว้าถึงเว้าถึงนี่อ่าวิดีโอนี้สิยาวเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนสิรำคาญไปจ้ะเพราะว่ามันยาวไปเพราะอ่าแล้วก็เอาไว้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใด <laughs> จั่งเบิ่งกันใหม่จ้ะนี่ล่ะจ้ะชีวิตชีวิตอีหลีจ้ะอยู่อยู่เมืองนอกถามว่าสำบายบ่มันก็มันก็บ่ได้มันก็บ่ได้สำบายมันอ่ามันก็บ่ได้สวยหรูคือจั่งทุกคนมองนะจ๊ะแต่คือจั่งหนูหนูพยายามสิถ่ายทอดอ่าชีวิตเอาเอาชีวิตของเจ้าของแหละเนาะจ้ะว่าอยู่เมืองนอกนี่มันเป็นจั่งใดจ้ะทุกคนก็มีห่าห่าลางคนเพิ่นเพิ่นโชคดีเพิ่นก็สำบายอยู่จ้ะไอ้ไอ้เจ้าของเจ้าของก็ถามว่าลำบากบ่มันก็บ่ลำบากดอกจ้ะแต่ว่าหนึ่งถ้าสมมุติเรามีงานมีการเนาะจ้ะภาระเราก็หลายจ้ะภาระหนึ่งใดสิเอ่อทุกคนล่ะเนาะคนคนโทษไอ้แมงมันหลายจ้ะไอ้คนไทยเรานี่ภาระหนึ่งคือว่าอ่าคนไทยเราเป็นเป็นสถาบันครอบครัวเนาะจ้ะจั่งใดเราก็ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อพ่อกับแม่ลูกเต้าเราจ้ะบ่แม่นว่าบ่มีลูกมีเต้าบ่แม่นว่าบ่มีพ่อมีแม่ <laughs> จ้ะนั่นล่ะถ้าสมมุติได้เฮ็ดงานเฮ็ดการทุกอย่างก็สิเข้าที่ก็สิสำบายดอกจ้ะจั่งสมมุติห่าลางคนเนาะจ้ะเอาเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหนูหนูหนูจบส่ำนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิเว้ายาวไปจ้ะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเอาจั่งซี้ดีกว่าหนูสิมาเว้าเรื่องอ่ามีหลายคนถามถามถามมาน่ะจ้ะถามมาคล้ายๆว่าเอ้ยเมียฝรั่งคำว่าเมียฝรั่งจ้ะเดี๋ยวหนูสิมาเว้าเรื่องคำว่าเมียฝรั่งจ้ะคำว่าเมียฝรั่งนี่ทุกคนสิคิดว่ามัน perfect มันสำบายอาจสิเป็นบางคนจ้ะ อาจสิเป็นบางคนเท่านั้นที่เพิ่นโชคดีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอาจั่งซี้ดีกว่า รอบหน้าหนูสิมาเว้าเรื่องของเจ้าของ บ่มาเว้าพื้นเจ้าของสู่ สู่หมู่หมู่เพื่อนเพื่อนพี่พี่ฟังจ้ะ ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใด <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้น้องเล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้น้องเล็กมาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ น้องเล็กมาใหม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ See you next video ค่ะ บ๊ายบาย